สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Studio Joey นะครับ และนี่ก็คือคลิป Reaction นะครับ Official MV เพลงเหงา <laughs> ของน้องฟลุ๊ค ณัฐนนท์นะครับ ก็คือน้องฟลุ๊คเนี่ยเขาเป็นผู้เข้าแข่งขันในรายการ Project Alpha นะครับ ซึ่งบอกตรงๆว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่แบบเราเนี่ย เชียร์เชียร์เชียร์แบบว่าตั้งแต่ <laughs> แรกเลยอะ เป็น1ใน10คนละกันที่เราเชียร์แล้วเราก็ดีใจมากที่แบบว่าตอนแรกที่พอน้องแบบ ทำโชว์แล้วน้องได้เข้าไปเป็นหนึ่งใน4คนของ Alpha เนาะแล้วก็แบบ มา หลุดออกจากบัลลังก์ Alpha ช่วงหลังๆ คือตอนนั้นก็คือแบบเสียดายมากเลยแต่ก็ อย่างที่บอกว่า ผู้เข้าแข่งขันทุกคนในโปรเจกต์เนี้ยคือแบบมัน คือน้องๆอ่ะทุกคนอ่ะแบบมีความสามารถกันมากเลยไงคือใครเข้าไปอยู่บนอัลฟาณจุดนั้นอ่ะ เราก็ไม่ได้เสียใจแต่เราแบบเสียดายน้องฟลุ๊คมากว่า เขาเป็นคนหนึ่งที่เขามีความสามารถเนาะแล้วแบบว่าเขาจะไม่ได้แบบ มีผลงานหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วหลังจาก จบรายการไปนะครับปรากฏว่าน้องก็ไม่ได้เป็น1ใน5คนของ อัลฟานะครับที่ได้รับเลือกเข้าไป แล้วก็ เสียใจได้ไม่นาน GMMTV ก็ประกาศออกมานะครับว่า น้องฟลุ๊คก็ได้เซ็นสัญญากับทางค่าย GMMTV นะเราก็ ดีใจแล้วเราก็บอกว่าคือดีใจที่มีผู้ใหญ่เห็นความสามารถของน้อง นะครับคือจะแบบว่าเซ็นน้องเก็บไว้ที่ค่ายเนาะแล้วก็แบบ แต่เราก็ไม่คิดนะ <laughs> ว่า หลังจากที่ห้าหนุ่ม LYKN นะครับที่เป็นแบบผู้ชนะจากรายการ Project Alpha เนี่ยเขาเปิดตัวซิงเกิลเดบิวต์มาได้ไม่นานใช่ไหมนี่มาแล้วจ้ะ น้องฟลุ๊คจ้ะ ออกเดบิวต์ออกมาในเพลงแรกในฐานะศิลปินเดี่ยวนะครับกับเพลง เหงา นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปฟังกัน ก็คืออันนี้ไม่ได้ดูอะไรนะ teaser ไม่ได้ดูเลยเพราะว่าตอนแรกตั้งใจว่าจะเปิดดูพอมาดูทีเอ้า MV มาแล้วก็ดู MV เลยดีกว่านะครับสำหรับใครนะครับที่อยากเข้าไปรับชม ตัว MV เพลงเหงานะครับของน้องฟลุ๊คณัฐนนท์นะครับก็สามารถเข้าไปรับชมแล้วก็รับฟังได้นะครับทางช่อง YouTube ของ GMMTVRECORDS นะครับตอนนี้เขาก็มีให้มีสตรีมมิ่งทุกช่องทางแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Spotify นะครับ iTunes แล้วก็ JOOX นะครับก็ไปดาวน์โหลดมาฟังกันได้เก็บไว้เป็น playlist ได้นะครับก็ก่อนไปดูนะครับก็เหมือนเดิมนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Studio Joey นะครับ เป็นกำลังใจกันด้วยแล้วเดี๋ยวเราไปฟังเพลงเหงาจากน้องFLUKE NATTANON กันเลยดีกว่าครับ Loneliness โอ้สวย
คืนที่เงียบเหงา กว่าจะถึงเช้า ทรมานกับความว่างเปล่า จะมีใครสักคนข้างๆมานั่งมองดาวคืนนี้คงต่างไป
ขนลุก
วันที่ฉันลา วันที่อ้างว้าง
โอ้ขนลุก
ที่หลงทางบนทางแสนไกล คงดีถ้ามองเห็นใคร เดินด้วยกันเธออยู่ที่ไหนคนที่รอฉันอยู่ เธออยู่ตรงไหนในโลกนี้ที่กว้างใหญ่รออยู่ใช่ไหม คนที่รักฉันด้วยใจ
โอ้ดีมากอ่ะ
คนที่จะพาความรักมาแทนความเหงา คนที่จะเติมความรักให้ใจที่ว่างเปล่า
โห
จะมีสักคนไหม ที่จับมือของฉันข้ามผ่านความเหงาไปด้วยกันคนที่จะเปลี่ยนท้องฟ้าไปจากสีเทาคนที่จะเปลี่ยนคืนเหงาไม่ให้ลำพังจะมีจริงใช่ไหม คนที่ถูกฟ้าสร้างมาให้ลบเลือนความเหงาด้วยกัน
โอ้ยดี จะร้องไห้
เป็นเธอได้ไหมใครคนนั้น คนที่ฉันรักได้ทั้งใจ ที่จะใช้ทุกลมหายใจ ไปด้วยกันเธออยู่ที่ไหนคนที่รอฉันอยู่ เธออยู่ตรงไหนในโลกนี้ที่กว้างใหญ่รออยู่ใช่ไหม คนที่รักฉันด้วยใจ คนที่จะพาความรักมาแทนความเหงา คนที่จะเติมความรักให้ใจที่ว่างเปล่า จะมีสักคนไหม ที่จับมือของฉันข้ามผ่าน
บ้าบอ
ความเหงาไปด้วยกันคนที่จะเปลี่ยนท้องฟ้าไปจากสีเทาคนที่จะเปลี่ยนคืนเหงาไม่ให้ลำพังจะมีจริงใช่ไหม คนที่ถูกฟ้าสร้างมา ให้ลบเลือนความเหงาด้วยกัน ความเหงาที่ในใจอยากลบเลือนมันไป รักแท้ยังมีอยู่ใช่ไหม คนที่จะพาความรักมาแทนความเหงา
สวยมาก
คนที่จะเติมความรักให้ใจที่ว่างเปล่า จะมีสักคนไหม ที่จับมือของฉันข้ามผ่านความเหงาไปด้วยกันคนที่จะเปลี่ยนท้องฟ้าไปจากสีเทาคนที่จะเปลี่ยนคืนเหงาไม่ให้ลำพัง จะมีจริงใช่ไหม คนที่ถูกฟ้าสร้างมาให้ลบเลือนความเหงาด้วยกัน
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับOfficial MV นะครับเพลงเหงา Loneliness ของน้องฟลุ๊ค ณัฐนนท์นะครับ คือก่อนอื่นก็คือจะต้องบอกว่าขอแสดงความ ยินดีแล้วก็ดีใจกับฟลุ๊คมากๆเลยอ่ะที่ เพลงที่ฟลุ๊คเดบิวต์เนี่ยคือเพลงนี้ เนาะ คือเพลงมันดีมากๆแล้วคือฟลุ๊คก็ถ่ายทอดออกมาได้ดีมากๆ ในแบบฉบับของฟลุ๊คอ่ะ คือฟลุ๊คไม่เคยทำให้ผิดหวังกับการที่เวลาร้องเพลงแล้วต้องมีแบบ emotional เยอะๆอย่างเงี้ย คือมันทำให้เรา <laughs> รู้สึกตามไปด้วยทุกครั้งนะจากที่แบบเราดูน้องโชว์ในรายการอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าน้องจะร้องเพลงอะไรเราก็จะมีความรู้สึก ตามไปกับที่น้องต้องการที่เราจะให้รู้สึกอ่ะที่เขาอยากจะให้เรารู้สึกอ่ะเรารู้สึกจริงๆแล้วก็ด้วยแบบ total look costume ฉากต่างๆแม้แต่ว่าเขาจะอยู่กับแค่ลูกโป่งแต่ละสีอ่ะคือมันดูสวยงามอ่ะประกอบกับด้วยเพลงแล้วก็ทำนองต่างๆคือดีมากอ่ะ ดีใจกับฟลุ๊คจริงๆนะครับเพลงนี้น่าจะ โอ้ย สุดยอดอ่ะคือแต่งโดยคุณแอมมาแหละเนาะคุณแอม นักแต่งเพลงมือทองที่ว่าแต่งเพลงไหนก็ดังก็ปังอ่ะดีใจด้วยนะครับ เนื้อร้องนะครับแต่งโดยคุณแอมอัจฉริยานะครับแล้วก็ออกโปรดิวเซอร์โดย พี่แกงส้ม นะครับก็ สุดยอดเลยตบมือให้อีกทีหนึ่ง นะครับดีใจดีใจกับน้องจริงๆเพราะว่าหลังจากที่แบบว่าเราก็เห็นน้องตั้งใจใน Project Alpha มาโดยตลอดเนาะจนตอนนี้น้องก็ได้มีผลงานเดบิวต์เพลงแรกออกมาแล้วซึ่งเป็นผลงานที่ดีมากจริงๆครับ พูดคำว่าดีไม่รู้กี่รอบแล้วแต่ก็คือ เอาเป็นว่าเพลงนี้คุณอยากให้เรารู้สึกยังไงอะ เรารู้สึก เรารู้สึกจริงๆเพลงเพราะ <laughs> ก็ขอให้ยอดวิวแล้วก็เพลงปังๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปรับชม MV นะครับเพลงนี้แล้วก็เพิ่มเพลงนี้เข้าไปใน playlist ของเรานะครับก็สามารถเข้าไปรับชมแล้วก็รับฟังได้นะครับในช่อง YouTube ของ GMMTVRECORDS นะครับแล้วก็ ฝากไปติดตามนะครับน้องฟลุ๊คใน โซเชียลต่างๆของน้องด้วยแล้วกันนะครับก็ก่อนจากกันนะครับก็เหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง STUDIOJOEY นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่กับคลิป Reaction คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ